ให้หนูกัน บทเพลงส่งท้ายค่ำคืนนี้ของเรานะคะเดี๋ยวขอกราบขอบพระคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ บทเพลงนี้ส่งท้ายค่ำคืนนี้ของเรานะคะแล้วเดี๋ยว ถ่ายรูปให้กันต่อ
เก็บเก็บป้ายมาเลยเก็บป้ายมาเอาป้ายมาเลยป้ายไฟอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ถ่ายรูปกับหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ มาเลยชูไม้ชูมือหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูนับเนาะเดี๋ยวหนูนับนับนับหนึ่งสองสามแล้วถ่ายเฮพร้อมกันนะคะ เอ่อนั่งดีไหมจ๊ะ นั่งดีไหมอ๋อขออนุญาต ถ้าใส่แล้วจะนั่งไม่ได้ ใส่ดีไหมคะ
ใส่จ้าใส่จ้าสวย
ใส่
สวยลูก
หนูวางไว้ก็ได้ค่ะ นั่งไว้เนาะ
ยองๆนิดๆก็ได้ลูกไม่ต้องเยอะเออประมาณนั้นลูก
หนูขอเก็บภาพ ลูกหนู เอาวาง
เส้นทางของเสียงเพลงเส้นทางของลูกทุ่งนะครับไปตราบนานเท่านานครับจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังใจจากทุกท่านครับวันนี้นะครับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์นะครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านกำนันไก่หรือว่าท่านกำนันชนินปรึกษาการนะครับแล้วก็ท่านเป็นกำนันของตำบลบางยางนะครับและเป็นผู้บริหารวงดนตรีฮอตมิวสิกนะครับสมุทรสาครด้วยและขอบคุณนะครับสำหรับคณะกรรมการที่น่ารักของนะครับวัดท่ากระบือทุกท่านขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับที่ดูแลความเรียบร้อยในงานนี้และที่สำคัญครับขอบพระคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นไรอันกับบัณฑิตหรือว่าน้องต้นข้าวสุปรียานะครับยังไงแล้วฝากให้ดูแลกันต่อไปวันนี้ผิดขอโทษโปรดขออภัยพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์พร้อมด้วยสองศิลปินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยืนเลยยืนเลยครับนี่ไม่ได้เลยครับสำคัญที่สุด ย่าจ้า
หนึ่งสองสาม
วันนี้นัดรวมตัวบ้านเจโซนได้ยังไง
ตั้งใจมาดูก้อยเต้นมาเนี่ย ต้องมาดูพี่ก้อยพี่ดาวเต้นแน่
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ตั้งห้าวิ ลืมปิด โคตรโคตรโคตรผิดเลยเราอะ สำนึกผิดเลย ตั้งมาทำไมมือห้าวิ
ด้านหลังเลยครับเชิญครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ต้องรอไว้เลยจ้า
แล้วก็ต้องปิดนะครับ พ่อไปกินข้าวต้มกันไปแล้ว พ่อไปกินข้าวต้ม
ผมว่า FC ก็น่าสุขใจแล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใช่แมวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่างานฟรีอุปสรรคเยอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังโอ้เจออะไรก็มันก็ไม่รู้ ผมนี่ไม่รู้พูดยังไงวะ นะฮะ
เชิญครับเชิญครับออกหลังเลยครับ
ต้องบอกว่างานฟรีคุมยากมากจัดระเบียบยากมาก ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับยังไม่นอนเนาะแม้ว่าดึกมากแล้วเนี่ย เที่ยงคืนปกติ FC หลับหมดแล้วนะ
วันนี้เน็ตล่มคนในช่อง ร้อยกว่า
ลงลงไม่รู้กี่รอบไปขึ้นใหม่
ไม่มากดไลค์ให้มานะสตอรี่ก็ฝากมากดไลค์ให้นะ ไลค์
เอามาเป็นเพื่อนกัน
เหงามากเลย
เหงาเหรอ ร้อยหกสิบต่อสามร้อยเอออยู่เป็นเพื่อนกัน เอาเถอะที่เหลือไปทุกช่อง นอนนอนนี่เหรอ หรือจะกลับ สมุทรสาครไกลมากไหม กับปทุม ตีหนึ่ง อืม
อ่ารบกวนพ่อแม่ด้านข้างนะครับจะถ่ายรูปน้องช่วยต่อแถวด้านหลังนะครับ
เชิญครับขอบคุณมากครับด้านหลังครับโอเคครับ
ด้านหลังเลยนะครับ
ด้านหลังครับด้านหลังครับ
พ่อแม่ด้านข้างขออนุญาตรบกวนนะครับต่อแถว
จะลงไลฟ์เหรอ ลงคลิป เอาเหรอ คุณทำมาไม่ดีดี พี่พี่เอาดูโดเรมอนด้วยหน่อยหมดเหรอ มันไม่ใช้แล้ว
น้องเสร็จปุ๊บโทรศัพท์จะเงินเข้าตลอด แล้วโอนออกให้น้อง
ไอ้นี่มันแพงก็จริงอ่ะสี่ร้อยเลยนะ
เข้าใจพูดใช่ไหมใช่ไหมข้าว
อย่าหลงอย่าหลงของถูกนะ เอาทำทำไมไปอยู่ข้างหลัง เอาตายห่าแล้วมาข้างหน้าไหมเนี่ย
อาจารย์นี่กัน
อาจารย์หอมให้ให้ให้
เดี๋ยว
บอกส่งมาเฮ้ยมาแทรกมา
อุปการอุปการ
ได้เดี๋ยวแป๊บแป๊บพี่นะแป๊บเดี๋ยวปรับแล้วนะยินสุพรตอนแรกยินสุพรมาก่อนนะเนี่ยโอเคโอเคโอเคใช่เหรอมาก่อนเขาไม่ใช่เหรอ
ผมหนีไปเมื่อกี้ผมจะไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมันมันคิดคิดยากเลยเดี๋ยวยากขยับโอเคอย่างนี้นะประมาณนี้ได้อยู่โอเคนะประมาณนี้นะ
ต้องดันไปนะครับ
สูงไหมสูงไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้นะลงลงได้นะ
มันมีไฟไหมแบบ power bank มีมีไฟขึ้นไหมนะ
เปิดหน้ากล้องไว้เลยจะได้ไวขึ้นจะได้ไวขึ้น
เปิดกล้องรอไว้เลยนะครับเปิดกล้องไว้รอตั้งเวลานะครับเชิญครับเชิญครับไม่ต้องดันไปครับไม่ต้องดันไปแม่ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยพ่อก็ถ่ายรูปมา
ก็ถึงบอกว่าการรักษาเวลาเป็นเรื่องที่ดี
ต้นก็ตอนมันก็เป็น
ไปดันคนถ่ายมากดันไปหน้า
ว่าไปโดโดโดเรมอนนะอึดนะ
ขนาดนี้มา
อึดนะใช่ไหมอึดอึดอยู่นะ
พี่ไปเช็คราคาใน Shopee
ซื้อเซเว่นดีกว่าไม่ต้องส่งซื้อเซเว่นดีกว่า แต่มันไม่มีทุกเซเว่นนะให้เลือกเอา
โอ้โหยืนจนหัวเข่าแข็งแล้วเรายืนไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
สงสัยคลิปถ่ายรูปผม ผมจะเอาคลิปละประมาณ ยี่สิบนาทีนะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะยาวมาก จะหมดไหมเนาะ
แป๊บนึงลูก
ติดต่อผมนะ
ขอมาด้วยกันเชิญเลย
มามาเลยทางนี้สองคนเหรอ
มาเลย ถ่ายคู่กับแม่เลย
อะไรนะไม่อย่านะพี่รู้ยังไงเนี่ย
สมมติ
ได้ก็ต้องขอให้เขาโสดพอแล้ว
ทำยูทูบไม่เป็นหรอ
เป็นที่โถ
มาตั้งแต่เด็ก คุณนิวสวัสดีค่ะ FC น้องต้นข้าวพี่นาวจำผมได้เปล่านครนายก นครนายกอ๋อน้องนิวน้องนิวที่ขอไปถ่ายรูปกับ อ่าป้าแจงใช่ไหมที่ถ่ายรูปให้ป้าแจง นครนายกแล้วก็ขอถ่ายกับเฮียหมูแล้วก็แอดนาว น้องนิวใช่ไหมคะน้องนิว คุณไพโรจน์สวัสดีค่ะน้องปิดเทอมแล้วสบายสบาย
อ่า
อ๋อใช่น้องนิว จำได้จำได้ เดี๋ยววันไหนมีนครนายกเดี๋ยวเจอกันอีกนะน้องน้องนิว คุณวิราสินีสวัสดีค่ะรอส่งเฮียหมูและทอง อ๋ออยู่ดึกนะไม่ง่วงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปนะครับยืนยืน
น้องต้น แค่ไหนก็ยอมโอ้คุณอาทิคุณอธิวราดึกแค่ไหนก็ยอมเยี่ยมมาก อย่าให้หนูเห็นว่าออกไปนะ <laughs> อ๋อแอบรักแฟนคลับ
เซ็นด้วยได้ได้ได้
ป้าแจง
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถ่ายกับผม
นาร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
ใจเย็น
พ่อกับแม่เชิญเลยครับ
ถ่ายก่อนแล้วถ่ายก่อนถ่ายก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเซ็น
คุณสุภาเสนแอดนาวันนี้เหนื่อยไม่เป็นไรค่ะให้พี่ๆให้กำลังใจแอด
ถ่ายถ่าย
อ่าถ่ายก่อนเลย
นาก็มา
เดี๋ยวน้องเซ็นให้
คุณสุนันท์คุณโอภาสคุณจรูนศักดิ์
อยู่เนี่ย ยาไม่เห็น ไม่ฟ้องวันนี้ยาไม่เห็นหรอกยาได้ไปเยอะเฝ้าอยู่นู้นแหละ เออไม่บอกไม่บอก อ่า ยากลางลมอยู่นู้นแหละเฝ้าลม โทรศัพท์
ครับแม่
นี่ค่ะนี่
อ่า
มันเลยเวลาง่วงไปแล้ว
เอาไว้แน่นะครับเพราะว่าคนอื่นคอยอ่า
เออเร็วๆจ้ากทมสายไหม
เดินเดินเดินด้านหลังเพราะมาด้วยกัน
คุณลา คุณลา คุณลายง ไม่เหนื่อยจ้า ร้อนมากกว่า
มากับใครครับ สู้น่าดูนะ มาคนเดียว ผมก็รู้อยู่แล้วว่ามาคนเดียว
หลายวันเลย
ไผ่เหลือง
มายาว ได้ได้ได้
ใช่ใช่วันนั้นฝนตกวันนั้นฝนตก
พัก
ฝนตกเขาสู้ไม่ไหวครับเดี๋ยวน้องไม่สบาย
ร้อนไหมคะ
เราไม่รู้ว่าอีกสองวันมีงานหรือเปล่า
อดนอนอ๋ออดนอน
ว่างไปสอบ อ่าแล้ว
มันเลยง่วงแล้วค่ะ
เอาเลยเอาเชิญจ้าเชิญจ้า
คืนไปนอนบ้านป่านุชมา
ไม่ดู
โอ้
น้องแล้วก็
โหสุดยอด
อ่าเดี๋ยวรอ
จะโดนหาหาไล่
ดูอะไรที่หน้างานก็ดูเพลินๆ
สองร้อยสาม
ก็เลยไม่ไม่ค่อย
บ้านกว้างไหม
จะไปสลบอีกทีนึงก็ตอนที่
กว้าง แต่อย่างว่าแหละของของข้างในมันเยอะเราก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายข้างใน
คืนนี้เราแอดนาวทานกาแฟไปแล้วนะคะวันนี้ วันนี้ทานไปสองแก้ว
ได้แล้วแค่ร้อยคน
คืนนี้ไม่นอนนะ <laughs> คืนนี้ไม่นอนนะ
ไม่ต้องดันไปครับไม่ต้องดัน
สองแก้ววันนี้สองแก้ว
สองแก้วแล้วไม่ต้องนอนนะ
ไก่ไก่ยัง อ๋อ อะอะไร <laughs> ได้ยินนะ เดี๋ยวตาจะเป็นหมีแพนด้าไปละ
ใครอยู่คนเดียวแล้ว
คุณสุภาสินกินส้มตำกันวันนี้พักส้มตำก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ไม่กินแล้ววันนี้อิ่ม
เกิดมาก็ต้องมีครอบครัวนะ
เพราะว่า
อยากให้มีทีมงานมัวนะ
รอน้องอย่างเดียวพรุ่งนี้รอ
ที่ตรงที่หน้างานเยอะแล้ว
โอ้โหเยอะมาก
พี่ธนานี่ไปดูละครน้ำเน่าที่ไหนมา
ตีสอง
อ๋อนานๆได้มาทีไม่เป็นไร
ใช่ น้องพรุ่งนี้ตี
ใครวะเนี่ย คุณคุณคุณอะไรเฮียหมูและแอนนาเกือบหลับแต่กลับมาได้
ผมว่าพี่ธนาสัมภาษณ์ผมเลยดีกว่า
มืออาชีพ ลุ้นเหมือนกันค่ะ
ทำคลิปสัมภาษณ์ผมเลยดีกว่า
เท็กซัส
หยอดผมซะ
อ่าจากสหรัฐอเมริกาโอ้
และแล้วก็ได้
แอดนากับเฮียห่มูก็ลุ้นเหมือนกันว่าวันนี้จะไลฟ์ได้หรือเปล่า
ใช หนึ่งในนั้นจะมีเราเกือบคนสุดท้ายเพราะเราต้องเอาเงินให้น้องนะเนี่ยแปดร้อยเนี่ย
สวัสดีคุณไพศาลพ่อไพศาล
ชาวใต้น่ารัก
แปดร้อยให้น้องกินข้าว
สวัสดีค่ะพ่อไพศาลยังไม่นอนเหรอคะบ้าน
มาจากตรังครับ
จะให้หน้าเวทีสามร้อยให้ให้ไม่ทันแล้วเพราะว่า
ฟ้า คุณ
มาตรังมาจากตรังอ่ะใจ
ชัยคุณ
จริงกล้องก็ไม่ได้เบียดกล้องล้มอีก
รักอ่ะ
อ๋อ วันนี้จะมีโฆษณาอ๋อดูดูให้ได้ได้นะโฆษณา
เป็นโหดขนาดนี้
มีตรังสุราษฎร์นครศรีธรรมราชมายะลามา
วินัย คุณวินัย
ว่าเขามาไกล
อ่าประมาณครึ่งหนึ่ง
พ่อพ่อเดี๋ยวเขาดันไปพ่อถอยหลังถอยหลัง
ครึ่ง
เปิดกล้องรอไปเลยครับ
ดันไปเขาถ่ายรูปลำบาก
อ่าเดินเลยครับเดินเลย
อ๋อ
น้องหยอก
ทำไมตรงนั้นอ่ะ
พูดแซว
ไม่รออะไรน่ะ
แซวพ่อพ่อ
ไม่ลง มาไม่ลงพ่อยองพี่ผมด้วย ลงเลยคนนี้ก็นอน
มาด้วยกันนะครับอ่าด้วยกันเข้าเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดินเบียดเลย ปัญหาเยอะ
อ่ะเชิญเลย พ่อเชิญเลย
เราอีกสามคนเราอีกสามคน
แม่ถ่ายรูปกับน้อง
เศร้าเลยนะ
เชิญครับ
เชิญด้านหลังเลยครับ
แป๊บนึงไม่ต้องดันไป
ลำบึกแข็งแรงนอนเก่ง อดนอนเก่ง ลำบึกเลยเหรอ เดี๋ยวจะไปเล่นเวทเดี๋ยวจะไปยกเวทสักกี่กิโลดีสัก ยกเวทสักประมาณสิบสิบห้าถึงยี่สิบกิโลสิบกิโลหนูยกได้นะ
อ๋อ
ถึงสิบห้า
ให้
หนู
ให้บุญยฤทธิ์ทำงานมั้ง บุญยฤทธิ์ก็ตามไม่ไหว
ได้ได้ประมาณ
ให้ทำงานมั้ง
เที่ยง
ทำทุกวัน
เป็นกระจายให้เปิดกล้องไว้เลย
อยากจะมาทุกวันเลย
จะถ่ายเองก็ได้ถ่ายเองก็ได้ไม่เป็นไร
เหล็ก ใช่แอนนา
เชิญเลยครับเชิญเชิญครับ
กิติยา โขไทยยังมีเยี่ยมมากกิติยา
ดูแล้ว
น้องนิว นอนแล้วเหรอ ฟันดีฟันดีฟันดีน้องนิว นครนายกเจอกันนะ คุณสุเทพสวัสดีค่ะคุณต้อม คุณสิริลักษณ์ ยังชมอยู่นะจ๊ะ
อ๋อที่ส่งให้เลยอ่ะขนาดนั้นเลยนะ ใช่ได้ส่งให้หมอไปเลย ส่งให้ถึง
ใกล้ใกล้
ด้านนี้เลยครับ
ใกล้ถึงความจริงแล้วใกล้
คนพูดเลยใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยว
เชิญจ้ะ
สองคนขอขอ
เชิญครับ
ว่าก็คือกล้องไปเลย
เชิญครับ แป๊บไม่ต้องดัน
อืมครับแป๊บเดียวน้องแป๊บเดียว น้องยังรอได้เลยเราก็ต้องรอได้ เพราะเราถ่ายเสร็จจะมีคนข้างหลังเราอีก
ชื่นใจไหม
น้องยังรอเลย
ชื่นใจไหมพ่อ
โอ้
ยอดนะ
อ๋อ
เอ๊
หนึ่งในล้าน
เกิดเป็นหนึ่ง
น้องนิวไปนอนได้เลยค่ะ
ดีหรือไม่ดีหนึ่งในล้านนี่ยังไง
เออหนึ่งของประเทศไทย
สุดยอด
ประเทศนอก
น้องนิวเป็นกำลังใจ
อ่ะข้างหลังเลยครับข้างหลังเลยครับ
คุณสมบัติ
ครับ
โอ้นี่คนที่เต้นเมื่อกี้นี่เปล่าเนี่ยสงสัยจะใช้รองเท้าได้จำรองเท้าได้เต้นอยู่หน้าเวทีใช่ป่ะ
อ่ะตัวเล็กไปไปตัวเล็กไป เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มาด้วยกันใช่ไหมเอามา โอเค
นั่นเขามาคนเดียวเขาไปเต้นคนเดียวแล้วเมื่อกี้หน้าเวที
กลับกลับไปนอนหลับสบาย
<laughs>